นอกจากจะเป็นศูนย์รวมร้านค้าทองคำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถนนเยาวราช ยังโดดเด่นด้วยวิถีชีวิตแบบจีน อีกทั้งในยามค่ำคืน สองฝากฝั่งถนนเยาวราชจะคลาคล่ำด้วยร้านอาหารริมทาง นอกจากร้านอาหารที่ตั้งเรียงรายแล้ว ที่นี่ยังมีน้ำผลไม้ที่ส่งตรงมาจากต่างประเทศ เช่นเชอร์รี่ แอปเปิล สาลี่ ลูกพลับ ส้ม แต่ที่ขึ้นชื่อเห็นจะเป็นร้านขายทุเรียนที่ส่งตรงมาจากสวน ตึกแถวที่ทั้งเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากิน โดยส่วนใหญ่จะเปิดด้านล่างเป็นร้านค้า ขายสินค้าจีนประเภทต่างๆ ทั้งผลไม้ เครื่องเทศ และสมุนไพร ใต้โรงหนังเก่าบนถนนเยาวราชแห่งนี้ ยังมีร้านก๋วยจั๊บเจ้าเก่า ที่ยังคงรสชาติดั้งเดิม พร้อมเสิร์ฟความอร่อย ถ้าอยากรู้ว่าไชน่าทาวน์เมืองไทยเป็นอย่างไร ลองหาโอกาสไปเยี่ยมเยียนที่ถนนเยาวราชกันสักครั้ง ด้วยบรรยากาศอันหลากหลายและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ทำให้ถนนเยาวราช เป็นย่านที่มากไปด้วยสีสันอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด
สวัสดีค่ะมาพบกับดิฉันเมย์นะคะ ในรายการตลอนชิม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชิมของดีที่เยาวราชกันนะคะ และจะพาท่านผู้ชมมาพบบรรยากาศโดยรอบของเยาวราชด้วยค่ะ จะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลย
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过？
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านแรกแล้วนะคะ เรามาพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ
ร้านพี่ขายอะไรบ้างคะ
ขายเกี๊ยวซ่าค่ะ
ราคาประมาณกล่องละเท่าไหร่คะ
ที่ขายเป็นชิ้นชิ้นละ10 บาทนะคะกล่องละ40นะคะขั้นต่ำค่ะ
สูตรเด็ดของร้านพี่มีอะไรบ้างคะ
สูตรเด็ดของพี่เป็นเกี๊ยวซ่า 4P ค่ะ Product Promotion Price Place ค่ะ ตามหลักการตลาดเลยค่ะ
นั้นสุดท้ายนี้ให้พี่พรฝากหน่อยค่ะ ว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่หน้าร้านทองโตกังเยาวราชสาขา1ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่พรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
你的笑容这样熟悉，一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，见你笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是。
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านที่2นะคะ เรามาพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีจ้า อ๋อบวรแล้วจ้า
ร้านน้าขายอะไรบ้างคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวหลอดเซี่ยงไฮ้กับก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
ราคาประมาณจานละ
ก็30 40แล้วแต่สั่งแต่เฉพาะทรงเครื่องนี่มันมี30 40แล้วแต่ราคาเขาจะสั่งกัน แต่อย่างนั้นไอ้เนื้อเซี่ยงไฮ้มันมีตัวละ10 บาทก็จานนึงจะมี3 ตัว4 ตัว5 ตัว6 ตัว ตามที่ลูกค้าต้องการ
แล้วสูตรเด็ดทางร้านมีอะไรบ้างคะ
สุดเด็ดอ่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดเซี่ยงไฮ้ก็คือมันมีน้ำซุปเนี่ยแปลกกว่าที่อื่นคือมันมีน้ำซุป
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ให้น้าฝากดีกว่าค่ะ ว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ปากซอยเยาวราช11จ้ะตลาดเก่า
ค่ะ วันนี้ขอบคุณน้ามากนะคะ
在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉。
และนี่เราก็มาอยู่ที่ร้านที่3แล้วนะคะ เรามาพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้าชื่ออะไรคะ
ชื่อทัศน์ครับ
ร้านน้าขายอะไรบ้างคะ
ขายขนมเบื้องไทยฮะขนมเบื้องไทย
ราคาขนมเบื้องอย่างนี้ขายประมาณเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ15 บาท ชิ้นละ15 บาท
สูตรเด็ดของที่ร้านน้ามีอะไรบ้างคะ
ก็เป็นสูตรโบราณขายมาตั้งแต่สมัยยายมาสมัยแม่และนี่เป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีสูตรเด็ดอะไรก็เป็นขนมเบื้องไทยแบบโบราณ
ค่ะ
จ้ะแบบโบราณ ขาย
สุด
มานาน <laughs> ก็
นั้นสุดท้ายนี้ให้น้าฝากหน่อยดีกว่าค่ะว่าร้านน้าตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อก็ปากซอยเยาวราช11ตลาดเก่า เขาเรียกตลาดเก่าจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณน้ามากนะคะ
一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，见你笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见？
ตอนนี้เราก็อยู่กับร้านสุดท้ายนะคะ เรามาพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าชื่ออะไรคะ
วาวจ้ะ
ร้านป้าขายอะไรบ้างคะ
ขายเต้าทึงมีแปะกล้วยนมสด มีมะพร้าวกะทิทับทิมกรอบ มีหลาย ๆ อย่างให้เลือกค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคา30-40จ้ะ
แล้วสูตรเด็ดของร้านป้ามีอะไรบ้างคะ
มีเต้าทึง แล้วก็แปะกล้วยนมสด มะพร้าวกะทิ
นั้นสุดท้ายนี้ให้ป้าฝากดีกว่าค่ะว่าร้านป้าตั้งอยู่ตรงไหนคะ
เยาวราช 11จ้ะ
ค่ะขอบคุณป้ามากนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมไปชมกันมาหลายร้านแล้วนะคะหวังว่าท่านผู้ชมคงถูกใจกันบ้างนะคะ แล้ววันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ ติดตามว่าจะเป็นที่ไหนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ